สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube ช้างศึก รวมถึง Facebook ไทยยูทฟุตบอลและทาง เอฟ เอ Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก วันนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นเกมนัดชี้ชะตาเลยครับ ทีมชาติไทยครับ พบกับทีมชาติคูเวตนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมสรัญยูนรากุลศมีและคุณวิสรุตมีบำรุงครับ เกมเริ่มครับ ทีมชาติไทยบุกจากซ้ายไปขวานะครับที่ชลบุรีสเตเดียม วันนี้อยู่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์พอดีเลยครับ แฟนๆฝั่งอัฒจันทร์หลักนี่ ภาพจับมาก่อนเกมก็เยอะพอสมควรนะครับ มาครับพลพิทักษ์ คืนหลังก่อน ข้างหน้า โอ้โห พยายามจะทำชิ่ง โอ้โห แต่จังหวะเบิ้ลของไทยตัวบนไม่มีใครแล้วนะครับ พิชยะลงมาช่วยแล้วพยายามไล่บีบให้สุดเลยครับ เปิดออกมาตรงนี้ไทยเอาบอลลงได้ครับ แต่ว่าจังหวะพักอกมันแรงไปอีก อ้าว แล้วพิชยะไหลต่อ โอ้โห สวยเลยครับ พลพิทักษ์ พลพิทักษ์ลากมา แล้วเกี่ยวบอล เดียวเดียว พลพิทักษ์ยิง ลูกนี้เอาเลยครับ ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากพลพิทักษ์รุ่งเรืองครับ
โอ้โหได้ประตูเร็วครับทีมไทย หนึ่งต่อศูนย์นะครับนาทีที่สิบครับสกอร์แรกมาอย่างไวครับทีมไทย นี่ครับไปช่วยกันแย่งนะครับแล้วสุดท้ายตอกส้นมาพลพิทักษ์จังหวะแรกเหมือนจะยาวยังไปเกี่ยวมาได้แล้วยิงลูกนี้ด้วยขวาครับโอ้โหเสียบใต้คานเข้าไปครับ ได้ประตูเร็วครับทีมไทยโอกาสลุ้นเข้ารอบตอนนี้เปิดกว้างครับ ดูครับยิงเข้าไปลูกนี้ และเป็นประตูที่คูเวตเสียลูกแรกในรายการนี้ครับ
โอ้เสียประตูแรกมาเสียให้กับไทยในเกมนัดสำคัญด้วยครับ เรียกว่าเป็นประตูจุดความหวังเลยนะครับ หลังจากนี้ต้องเดินหน้าลุยต่อนะครับ ไปผ่อนไม่ได้ เหมือนเกมกับเติร์กนี่เราก็ไปผ่อนนะครับ อ้าวแล้วไหลเข้ามาตรงนี้ ทันพิสิทธิ์ทันไหม ทันพิสิทธิ์สุดเส้นหลัง หักกลับมา มันเปิดไม่ได้เลยครับ คูเวตต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ บอลสุดท้ายปะพลที หวดคืนหลังยาวๆมาเลยครับ เอาธนพล เอายังไง บอล โอ้โห ธนพลโอ้นี่ประพลทีก็คืนมาแรงด้วยครับ จะโทษธนพลอย่างเดียวก็ไม่ได้
เอาครับต้องอยู่ในสมาธิก่อนครับทีมไทย มองข้างหลังแล้วนะครับแล้วใส่มา มันเก็บไม่อยู่นะครับโอ้โหดีว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับ จังหวะคืนหลังของประพลที แล้วนี่ครับโอ้โห ถ้าโดนบางกว่านี้นี่มีสิทธิ์นะครับทีมไทยจะเสียประตู
โอ้เนี่ยโดยเฉพาะหมายเลขสิบนะครับ อับดุลลาอัลคาจี เปิดมาเสาแรก โอ้ได้โหม่งด้วยแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบเลยครับ ลูกตั้งเตะจากประตูของไทยครับ
สุดท้ายได้จบนะครับคูเวต ได้โขกลูกนี้
ให้พลพิทักษ์เอ้าแล้วเขาไปจับบอลไม่ดีพลพิทักษ์ไปเอามาได้มาที่พิชยะมีตัวขยับแล้วเอาเลยครับขึ้นมาลูกนี้อาชีรวัตรหักมาตรงกลาง พิชยะพลิกยิงลูกนี้ฉลับแล้วไทยได้ประตูที่สองประตูที่ต้องการมาแล้วครับจากพิชยะชัยวรางกุลครับ
โอ้โหได้เฮกันลั่นสนามครับตอนนี้ ที่ไทยนำสองต่อศูนย์นะครับ จากพิชยะชัยวรากูล โอ้โห โอ้โหดูครับ จังหวะทางขวาแล้วจ่ายลูกนี้ของพิชยะ ให้มาอาชิรวัตรหักมันย้อนหลังแต่ว่าเข้าเหลี่ยมตวัดยิงเข้าไปเลยครับ ลูกยิงของพิชยะชัยวรางกูล โอ้นี่ประตูที่สามนะครับของพิชยะชัยวรากูลนะครับสุดหน้าจากราชวินิตบางแก้วครับ ไทยได้ประตูที่ต้องการแล้วครับสองต่อศูนย์ยิงมันเอื้อมไปปัดไม่ทันนะครับเอาชาวาบ
ลดจำนวนกลุ่มลงเหลือเจ็ดกลุ่มนะครับ ในปีนี้ แล้วหวดยาวขึ้นมา มาที่อาราธิคีครับ อาราธิคีวนแล้วง้างยิงเลยลูกนี้โอ้โหแล้วธนพลจังหวะปัดอ่ะไม่โดนบอลนะครับบอลไม่ตรงกรอบด้วยครับ
ยิงของอาราธิคีมันไปติดไส้ก้อยครับจังหวะวิ่งควบหาบอล แล้วเก็บมาม้วนมาเข้าขวาครับจะให้มันโค้งๆครับแต่ว่ามันกลายเป็นไซก้อยออกไป ก็บินเช็คเสาด้วยครับ
พลพิทักษ์ขึ้นได้ด้วยครับเอาแล้วดูความเร็วของพิชยะแซงมาแล้วพิชยะวุฒิชัย ล็อกหลังหักไปหนึ่งอู้แต่พอจะวนกลับไปที่เดิมเขาลุกขึ้นมาแล้วนะครับเสียบอลให้คูเวตแต่หนีมาได้แล้วให้มามาที่อาราธิคีครับ อาราธิคีรอเพื่อนเติมทางซ้ายมีตัวขยับขึ้นมาด้วยแล้วเปิดมาเสาสองธนพลต้องปัดออกมาก่อนแล้วเขาได้ตวัดยิงก็ยังไปติดธนพลอีกครับโอ้นี่สองจังหวะซ้อนเลยธนพลช่วยทีมไว้แล้วไปกระแทกแบบนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับให้ฟาวล์กับไทย
มาดูจังหวะเซฟของธนพลครับชกไปก่อนแล้วคว้าอีกทีครับโอ้โหนี่สองเซฟครับของธนพลทัพเจริญพงศ์
โอ้โหปากรหลอกสวยเลยครับหลบมาสองคนแล้วด้านกว้างตรงนั้นมีพิชยะนะครับมาถึงด้วยพิชยะเปิดจังหวะเดียวเลยแล้วมาพุ่งมงลูกนี้โอ้โหไทยไปกันใหญ่แล้วครับสามประตูต่อศูนย์ครับจากอาชิรวัตรวาปีฝ้ายครับ
โอ้โหทำกันได้สวยครับจังหวะนี้
วันนี้แท็กติกคือให้อาชิรวัตรคอยสอดขึ้นมานะครับแล้ววันนี้ทำได้ดีด้วยครับหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งประตูไปแล้ว
นี่ครับบอลเปิดขึ้นมาแล้วตบเข้ามาโหม่งลูกนี้ไม่จับครับบอลสองจังหวะจากพิชยะแล้วเข้าหัวอาชิรวัตรครับ โขกเสาแรกเข้าไป เอาไม่อยู่ครับตัวประกบแล้วก็ทางผู้รักษาประตูครับเอาซาวาฟ โอ้เต็มหน้าผากเลยครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ตอนนี้ยิงเท่ากับ ผลพิทักษ์รุ่งเรืองแล้วนะครับคนละสามประตูนะครับ
ทันพิสิทธิ์ครับ ทันพิสิทธิ์มองไกลๆแล้วเปิดลูกนี้โอ้ยเขาเคลียร์เลยครับ แต่ยังมาเข้าทางพิชยะครับพิชยะโยกแล้วพิชยะ ลุยมาเองแทงช่องนี้เกือบถึงพิชยะชัยวรังกุลที่วิ่งอยู่ในกรอบนะครับ แล้วเขาเคลียร์เอ้าประพลทีไปพลาดเอาแล้วชนกันเองเอาแล้วครับทันพิสิทธิ์ต้องหุบจากซ้ายเข้ามาก่อนทันพิสิทธิ์ต้องบังแล้วเขายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโอกาสยิงของเอาอาราธิคีนะครับ
บอลทิ้งยาวมาแล้วไทยนี่ครับไปชนกันเองครับโอ้โหสุดท้าย เอานาติกีจี้มาแล้วจะยิงเสาแรกนะครับแต่ว่าธนพลนี่บังไว้แล้ว โอ้ทางประพลทีจะข้ามไปเอากลายเป็นชนนะครับ ได้ล่อเป้าครับจังหวะนี้
เปิดยาวขึ้นมาครับเอาชาวาฟพักหลังเอาชาวาฟนี่ก็เปิดไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่ครับ ยิงจังหวะเคลียร์นี่เห็นชัดเลยว่าเตะออกมาไม่ได้มีเป้าหมายเลยนะครับ แล้วไทยไปตัดตรงกลางได้เกี่ยวเล่นเองเลยโอ้โหแล้วพลิกมาสวยอาชิรวัตรใหม่แล้วโดนดึงเล็กน้อยแล้วผู้ตัดสินโอ้โหไม่ให้ครับนี่มือออกชัดขนาดนั้นแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าให้ลุกเล่นต่อเฉยเลย
โอ้โหนี่ใบแดงครับ สุดท้ายผู้รักษาประตูอัลซาวาฟโดนใบแดง
เอ้า
ต้องดูนะครับอาจจะไปนอกเกมใส่อาชิรวัตรนะครับจังหวะแรกโหม่งมาแล้วอาชิรวัตรนี่ฝืนไปต่อนะครับ แล้วโอ้โหนี่ครับมาแข้งขวาใส่ปลายคางอาชิรวัตร โอ้แบบนี้ไม่เหมาะครับ ไปนอกเกมโอ้โหนี่ไปเจตนาแบบนี้ ผู้ตัดสินไม่รอช้าเลยครับ
โอ้โหนี่
โอ้
อืมอยู่ไทยไม่ทันไรนี่ไปเรียนมวยไทยที่ไหนครับเนี่ย เหลี่ยมนี้ก็ ลุ้นทำประตูได้เลยครับพิชยะซอยเท้ามายิงลูกนี้โอ้โหบอลเกือบจะมุดเสียบใต้คานเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันแรงไปนิดนึง
โอ้โหเกือบได้ครับพิชยะชัยวรกุล ขวาลูกนี้แล้วมันฮุกลงครับหลังโก ว่าพุ่งไปปัดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ถึงครับเอารัวดาน
แล้วเปิดมาที่ปกรณ์เกี่ยวบอลแรกเล่นต่อได้เลยครับ ให้ไหมปกรณ์ดึงเข้าในอีกแล้วแล้วยกมาลูกนี้โอ้โหพิชยะพยายามจะโหม่งต่อนะครับแต่ว่าโดนบางไปหน่อยยังเป็นบอลของไทยกฤตวัฒน์พลิกมาเล่นเอง เพื่อนมีนอนเหมือนตะคริวขึ้นมาหน่อยๆแต่ก็ลุกขึ้นมาแล้วกฤตวัฒน์ ย้อนกลับมาที่พิชยะครับ พิชยะเข้าสเต็ปเลยครับพิชยะเปิดมาลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งออกมาแล้วจ่อๆโอ้โหพลพิทักษ์กดไม่ลงเลยครับลูกนี้
โอ้ชกมาเข้าทางพลพิทักษ์นะครับจังหวะสเต็ปของพิชยะวุฒิชัย สุดเส้นแล้วได้เปิด ชกมาแล้วยิงไม่จับของพลพิทักษ์ครับโอ้บอลมันบังคับยากครับจังหวะนี้ จะใส่ให้มันเช็ดใต้คานเลยครับแต่ว่ามันกลายเป็นโด่งข้ามคานออกไป
และเขาก็เคยทำประตูที่สนามแห่งนี้สองประตูนะครับในเกมที่ชนะบรูไน เรื่องของประสบการณ์มีมากกว่าคนอื่นๆแน่นอนครับ โอ้แล้วคูเวตทำชิ่งมา ตรงนี้เข้าเหลี่ยมซ้ายยิงเลียดๆเข้ามือของธนพลเลยครับ
พุ่งไป รับได้ทันนะครับซ้ายเอี่ยวมาแล้วยิงครับ ยังไม่ห่างตัวเท่าไหร่ครับ ธนพลไปตะคุบไว้ได้ครับ
พลทีวางยาวเลยช่องนี้ คูเวตเคลียร์ไม่ดีเข้าทางของพลพิทักษ์ขวามีขอแล้วยังไม่ให้โอ้ให้ตัวใกล้ก่อนครับ พระสุธาพระสุธาให้กับพิชยะพลิกเล่นเองพิชยะดึงเข้าซ้าย แล้วก็ย้อนกลับมาครับมาที่ทัศตาพรทัศตาพรยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งแล้วตัวซ้ำมาไหมสุทธิพงษ์ยิงลูกนี้ไปติดเซฟแต่ว่ามาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้วเลยครับ
โอ้โหยิงไกลได้ลุ้นนะครับทัศพรพึ่งกุศล ดูครับบอลคืนมาให้ แล้วจับขวาเต็มๆลูกนี้สุดท้ายติดเซฟแต่ว่าสุทธิพงศ์อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไปก่อนนะครับ
คูเวตได้ลูกเตะมุมครับ เปิดมาตรงนี้ไทยก็ยังช่วยกันได้อ้าวแล้วได้พักดึงเข้าซ้ายเขาซัดเลยโอ้โหลูกนี้ไปเข้าหน้าต่างครับโอกาสลุ้นของคูเวตช่วงท้ายเกมเลยครับ
ยิงของซานานนะครับจากเตะมุมบอลเลยเข้ามาดึงเข้าซ้ายตัวสำรองครับลงมาในครึ่งหลังครับซานาน ยิงไปเข้าหน้าต่างครับ
อืมเนี่ยครับเสียดายเลยครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติคูเวตสามประตูต่อศูนย์ครับตีตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียได้สำเร็จครับ
สามประตูของทีมไทยครับจากพลพิทักษ์รุ่งเรืองครับนาทีที่สิบแล้วก็พิชยะชัยวรากุลนะครับนาทีที่สี่สิบห้า ครึ่งหลังมาได้อีกหนึ่งประตูนะครับจากอชิรวัตรวาปีฝ้ายนะครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ด ก็ทำให้ ทั้งสามทีมนะครับในตารางคะแนนมีเก้าคะแนนเท่ากันนะครับ ทั้งไทยทั้งคูเวตและก็เติร์กเมนิสถานต้องมาวัดมินิลีกนะครับปรากฏว่าทีมไทย มีผลงานที่ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะประตูได้เสียนะครับ